เอ่อช้างอ้วงเหรอมีคุณพูดภาษาจีนพูดโมนาอ้วง วันนี้แค่กินหนึ่งอาหาร จริงเหรอ ที่ไหนอ้วง ที่ไหนจริงๆวันนี้แค่กินหนึ่งอาหาร ตอนนี้ก็คือว่า ตอนนี้หิวมากเลยเข้าใจไหม ฉันยิ่งอยากโมโหแล้ว ฉัน หิวมากเลย อันนี้คือว่าดูดิสิ อันนี้คือว่า อันนี้คือว่า อันนี้ว่า อ่ะ ฉันหิวมาก ทำ TikTok เสร็จแล้วอยากกินข้าวส่งจัง ฮะ ฮะ